สวัสดีครับ เคล็ดไม่ลับกับการใช้งาน Google วันนี้จะมาพูดถึงความสามารถการแปลงหน่วยหรือว่าการคำนวณตัวเลขต่างๆ โดยใช้ Google Assistant เวลาเราต้องการทราบผลลัพธ์การคำนวณหรือการแปลงหน่วยต่างๆนะครับ เราก็แค่เข้าไป เราก็แค่เข้าใช้งาน Google Assistant เราก็สามารถทราบผลลัพธ์ต่างๆได้แล้วนะครับ วิธีการใช้งาน ให้เพื่อนๆเปิดการใช้งาน Google Assistant นะครับ โอเค Google จากนั้นให้เราพูดหน่วยที่เราต้องการผลลัพธ์นะครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร
หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร
หนึ่งไมล์เท่ากับกี่กิโลเมตร
หนึ่งไมล์เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้า กิโลเมตร
ห้าสิบยูโรเท่ากับกี่บาท
ห้าสิบ ยูโรเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบบาทยี่สิบเก้าสตางค์
หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่ากับกี่บาท
หนึ่งร้อย ดอลลาร์เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทสิบห้าสตางค์
ที่ดินหนึ่งไร่เท่ากับกี่งาน
ตามดีดีพร็อพเพอร์ตี้ หน่วยวัดที่ดินในไทยที่ถูกใช้ระบุในโฉนดที่ดินและคำนวณราคาซื้อขายมีด้วยกันสามหน่วยคือ ไร่งานตารางวา และมีความสัมพันธ์กับหน่วย ตารางเมตร จึงทำให้จดจำง่ายและคุณก็จะได้คำตอบแล้วว่าหนึ่งไร่มีกี่ตารางวา
นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเมืองจีนใช้เวลากี่ชั่วโมง
ตามสกายสแกนเนอร์ เส้นทางจากกรุงเทพไปเซี่ยงไฮ้ใช้เวลาบินโดยเฉลี่ย สามชั่วโมงห้าสิบนาที
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งพันเท่ากับเท่าไหร่
เจอข้อมูลนี้ในอินเทอร์เน็ต
การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองอาใช้งานกันดูนะครับ เวลาเราต้องการแปลงหน่วย หรือว่าหาการคำนวณต่างๆนะครับ Google Assistant ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่จะช่วยให้เราคำนวณแล้วก็หาค่าแปลงหน่วยต่างๆได้นะครับ แต่ก็มีการจำกัดหาหน่วยบางอย่างด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้งานกันดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ